อ่า วันนี้เราอยู่ในรายการก้าน nat TV นะฮะ
nat kla TV
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Ranger Thailand ฮะ มาเปิดกระชาแล้วเจ๊งฮะเศร้าจริงเลย
เจ๋งยังไม่ได้เปิดเลย
หน่อยแท้
ตอนนี้จะไม่ได้ใช้เพชรเปิดนะฮะ จะใช้ตัวสุ่มกันแทนนะฮะ
ตัวสุ่มหาเฟี้ยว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 เปียกเปียก โหลดเร็วชิบหายเลย มาอีกแล้ว เอ็นนานเลยเอ็น
ดูแพ้พี่สิกะ แอนนาก็ยังไม่มาครับ
เนี่ยคุณไม่เตรียมพร้อมที่จะเล่นได้
โอเคมาละ
มึงลงไปตายซะไอ้เหี้ย เปิดยังครับเปิดยังครับ
กล้ากดค้างไว้กล้ากดค้างไว้
เพื่อครับเพื่อครับ
จริงๆครับกล้ากดค้างไว้ ค้างไว้ก่อน กดค้างไว้ดิ
กดเลยค้าง
กดค้างไว้ กดที่สี่อ่ะกดที่สี่
กด ทำไม
ค้างไว้ นึกออกเออรวมพลังแล้วก็กดตกลงค้างไว้
เอาอย่างนี้ยากอย่างนี้อย่างนี้ก็เปิดดิ
ก็ใช่ไงมันก็รวมกันไง
รวมยังไง
มาเลยกดเลย
ยังไงวะ ค้าง
แล้วก็
ชึ
ปล่อย เออ ถ้ากดฝั่งนี้
เฮ้ยกอไก่กอไก่กอไก่
ก็กดฝั่งนู้น กดงองูออก
อย่างนี้เหรอ
โอเคค่ะ
เอ้ย
คงจะได้ตัวเร็วนะฮะ
เผลอเผลอนี่ลืมอัดคลิปนี้ใช่เลยนะ
ไม่ลืมไม่ลืมยังไงก็ไม่ลืม ก็จะ หลังจาก part ที่แล้วเราก็ได้
รู้แล้วทำไมรู้แล้วทำไมได้
ไปแล้วนะฮะ
กล้า กล้าเปิดได้สามสามตัวละ
โอเค
ตัวเนี่ย
มาเลยฮะ
ใช้ได้ตัวเฮียนี่มากันแล้ว
จะได้ไปเยอะนะฮะ หน้าแก๊งเราก็ได้รวมกันแล้วนะฮะเจ็ดดาวผมมีสามตัว ไอ้เฮียนี่ใช้แร่เยอะชิบหายเลย เยอะกว่ามงมั้ยเนี่ยกล้ามีปะ
นี่โอ้โห เกือบเกือบสามตัวถ้าถ้าถ้ากล้าไม่ขายทิ้งไปอะ
เพื่อน ดูกล้าทีวีดิ คุณกล้าทีวีใช้ระบบ iOS เล่นนะฮะ
อยู่ไหนวะเฮียตัว
เพื่อนนี่น้อยจังเลยนะฮะ
ไม่หายอยากชีพหาย
ใครอยากได้เพื่อนก็แอดไลน์ผมมานะฮะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหน นี่ยาปากะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่
นี่ไงก้าโอ้โหยังโหดอ่ะเนี่ยตัวเนี่ยไม่ใช่คนละคน อันนี้มันพี่ช่างแอร์ในตำนานนะ
ที่บี
เฮ้ยไมครับนี่ใครวะเนี่ยอย่าให้รู้อันนี้ไงก้า
นี่ไงโหเลยเป็นปีแล้ว
ไงก้า เค เอส เอ็ม อ้าวหายไป อืมแต่สองพันสาม
พันสามสองพันสาม
อืมระเบิดโค้งน้ำแข็ง เออตัวเขาก็จะโหดกว่าผมนะฮะ เวลเขาเยอะกว่าผมห้าเวลเองนะ
แต่ด่าไม่ไหวอะ
จะด่านผมนี่ไปไกลเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคครับสำหรับการถ่ายทอดวันนี้ก็ขอเริ่มเพียงเท่านี้นะฮะเอ้ยไม่ใช่จบเพียงเท่านี้นะฮะไปละ